ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ ธันวาหกอ่าไม่ใช่ สี่ ตุลาหกเจ็ดแหมจะรีบไปปีใหม่แล้วเนาะ สี่ ตุลาหกเจ็ดนะครับ ตอนนี้ สิบโมงกับ สิบเก้า นาทีนะครับ เราก็มาสรุปนะผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมถึงอัปเดตราคาล่าสุดของคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้นะครับ โอ้โห เมื่อวานครับอุตส่าห์หลีกไปที่ คนรักอย่างสวีเดนแล้วนะครับ น้องรักที่รักอย่างสวีเดนแล้วก็ไม่รอดนะครับ เออไม่รอดนะ ก็ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้สำหรับผลต่างๆมีดังนี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่ยูโรปาลีกก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีพลิกล็อกเยอะแยะนะครับ เพราะว่ายูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ก็บอกอยู่แล้วครับนะ ถึงแม้จะเปลี่ยนระบบการแข่งขันมาเป็นระบบลีกนะครับ แต่ว่าการพลิกล็อกก็ยังมีให้เกิดขึ้นเยอะ เพราะว่า อย่างอย่างที่บอกครับ เพราะว่านักเตะเนี่ยมันจำกัด การที่จะ ทีมไหนที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือเป็นทีมที่มีการบริหารจัดการ ในระบบตัวผู้เล่นดีมากนะครับ ต้องมีการเรียกว่า วางแผนไว้อย่างดิบดีว่าชุดนี้ใช้เล่นลีกใช้เล่นอะไรต้องเล่น ตามสภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ต้องเปลี่ยนออกเปลี่ยนเข้านาทียังไงเนี่ยโอ้โหมันเยอะนะ เพราะจำนวนถ้วยจำนวนรายการที่ลงเล่นนะเนาะเนี่ยตรงเนี้ย เรียกได้ว่าถ้า ทีมไหนสโมสรไหนเนี่ยได้ ได้ทีมบริหารจัดการตรงนี้ดีๆเนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าถึงจะไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ก็ประสบความสำเร็จได้นะ เนี่ยตรงตรงเนี้ยหลังบ้านต้องสำคัญนะครับ เราไปเริ่มกันที่ผลของยูโรปาลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็สเปอร์ครับเห็นไหม ก็บุกไปทำได้แค่เฉือนเฟเรนวาลอสนะครับ สองหนึ่ง นะครับดูราคาแล้วมันแปลกอ่ะ เออมันแปลกมันมันไหลลงจนมาจนเหลือแค่หนึ่งลูกนะครับ แต่คู่ถัดมาเนี่ย ถึงราคาจะแปลกครับแต่ผลการแข่งขันนี้ถล่มทลายนะครับ อินทรีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอนะครับก็เปิดบ้านไล่ถล่มนีสจากฝรั่งเศสไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ เรียวโซเซียดัดจากสเปนครับ เปิดบ้านเป็นต่ออันเดอร์เลชหนึ่งลูกเนี่ยแพ้เลยครับแพ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับจากเยอรมันนะครับ หลายท่านเนี่ยไปลองดีนาโมเคียฟนะเมื่อคืนจริงๆมันก็น่าลองแหละนะครับเพราะซื้อหน้าเสมอกับซื้อหน้าชนะ นะถือความได้เปรียบอยู่สองหน้าแต่ฮอฟเฟนไฮม์ก็แก่งพอที่จะดับซ่าดีนาโมเคียฟไป สองศูนย์ นะครับ อีกคู่ถัดมาที่ราคามองดูว่าแปลกนะก็คือคู่สลาเวียปาร์คครับเป็นต่ออาแจกอัมสเตอร์ดัมถึงครึ่งควบลูกนะครับ ก็กระแสเนี่ยไปอาแจกอยู่แล้วครับถึงแม้ราคาจะแปลกใช่ไหม และสุดท้ายครับอาแจกก็ยันเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับถึงแม้จะโดนไล่ออกครับเหลือแค่สิบคนเนาะ ที่พลิกอีกคู่หนึ่งก็เป็นกาลาตาสลายจากตุรกีนะครับ บุกไปเยือนเรียกว่าหมูน้อยอ่ะนะในสายตาของนักลงทุนเนี่ยมองว่าเป็นหมูน้อย ก็คือลิกาสแถมเล่นที่สนามเป็นกลางด้วยนะครับ ราคาเนี่ยให้กาลาตาสลายเนี่ยต่อขาด ลูกครึ่งควบสองเลยนะครับ สรุปเสมอ <laughs> เสมอ สองสอง ครับกาลาตาสลายนะครับ โอลิมเปียกอสครับ เนี่ยบอลเมื่อคืนเนี่ย บอลที่ต่อเหมือนไม่น่าจะมาครับอย่างโอลิมเปียกอสเนี่ยไล่ถล่มบาก้านะครับจากโปรตุเกสเนี่ยไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับฮอฟเฟนไฮม์กับโอลิมเปียกอสเนี่ยดูแบบ น่าจะจบเสมอใช่ไหมแต่ปรากฏว่าชนะสบายสกอร์ขาดนะครับ คาราบักนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ พลิกล็อกนะครับบอลต่อเป็นต่อเมาโมจากสวีเดนครึ่งลูกเนี่ยแพ้ถึงแพ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ในขณะที่มิดทิลแลนด์นะครับบุกไปเอาชนะมัคคาบี้เทวาวีฟเนี่ย สองศูนย์ คู่ถัดมาที่มองว่าเฮ้ย ราคาจากตอนเช้าเนี่ย แมนยูเนี่ยเป็นต่อที่ราคาเสมอสิบได้แปดนะแต่พอตอน ตอนค่ำมาที่เรามาไล่ราคากันเนี่ยปรากฏว่าราคามันพลิก กลับมาเป็นปอโต้ต่อปอเลยนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เลยมองว่าแมนยูเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะรอดจริงๆนะมาได้ประตูตีเสมอ ช่วงต่อเวลานะครับช่วงต่อเวลาเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับที่เปลี่ยนลงมานะครับ แล้วก็เป็นคนมาตีเสมอจากลูก โขกเตะมุมเข้าไปนะครับ ก็ปอโต้เสมอกับแมนยูไปสามประตูต่อสามนะครับ แมนยูเหลือสิบคนด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับถูกไล่ออกนะครับ แอดบินเบานะครับก็เอาชนะ เอ แซด อักมาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เอ เอส โรม่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำกระเป๋าฉีกนะครับเมื่อบุกไปแพ้ทีมอย่างเอลฟ์บอก ศูนย์หนึ่ง นะครับ กาลาสโกเรนเจอร์ครับ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะเออที่เล่นในบ้านแล้วแพ้เละเทะต่อทีมที่แบบ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับอย่างโอลิมปิกลียงนะครับเรนเจอร์แพ้ลียงไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ ในขณะที่เบซิกตัสนะครับเบซิกตัส แพ้ต่อ ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตไปถึงหนึ่งประตูต่อสามนะครับ เอฟ ซี ทเวนเต้นั่นไงว่าแล้วครับหลังจากบุกไปเสมอแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง วันนี้เล่นในบ้านเป็นบอลรองต่อเฟเนบาเช่ใช่ไหม ก็สามารถยันเสมอได้อีกหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเออนะ แสงกินลุดนะครับก็เสมอกับโบโดกิม ศูนย์ศูนย์ เสร็จอีกครับบอลต่อ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าก็เสมอกับแพ้เลยครับแพ้สเตอัวบูคาเรสต์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่คู่ปิดท้ายเนี่ยวิกตอเรียเพาเซนนะครับก็เสมอกับลูโดโกเรตเลดการ์ดไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ คือโอ้โหเฉพาะชุดหลังเนี่ย ท่านต่อเสร็จหมดเลยนะสี่คู่นะครับเนี่ย เฟเนบาเช่กินลุตนะครับซาโลนิก้าเพาเซนเนี่ยสี่ตัวนี้ชนะไม่ได้เลยนะครับ โอ้เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าบอลรองมาเยอะจริงๆนะบอลรองมาเยอะอยู่นะครับ นี่คู่ของเราเสร็จครับ สวีเดนออสเวคาน โนโกปิ้งนะครับซื้อหน้าเสมอนะ เมื่อคืนเนี่ยไอซิริอุสยังต่อที่หน้าปอลบห้าอยู่นะครับลองโนโกปิ้งเนี่ยปอได้แปดนะ ก็คิดว่าน่าจะ มีโอกาสยื้อหน้าเสมอและมีโอกาสพลิกชนะได้สุดท้ายครับ แพ้ขาดต่อซิริอุสไปเลยครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับ อืมนะ ที่รักทำซะแล้วนะครับ ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ เรียวเบติสเสร็จครับบุกไปโดนเลียเกวอซอนะครับเอาชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ไฮเดนฮิมนะครับชนะโอลิมปิกยุคลุบยาน่าไป สองหนึ่ง นะครับ เซอร์เคิลบูธไล่ถล่มเซนกันเลนไป หกประตูต่อสองนะครับ โมนะครับเอาชนะลาน เอฟ ซี ไป สามศูนย์ ฮาร์ดบุกไปชนะดีนาโมมินสองหนึ่งนะครับ โอโมเนียนิโคเซียนะครับไล่ถล่มไวกิงเกอร์เลยาวิก สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็โนอา <laughs> ทีมอย่างเงี้ยพลิกชนะเยอะนะเมื่อคืนเนี่ยโนอานะครับพลิกชนะมาลาดาโบเลสลาไป สองศูนย์ นะครับ แอสตานาเฉือนบัสตาโทโพล่าไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็สิงโตน้ำเงินคามเชลซีนะครับ ก็ เอาชนะ เค เอ เอ เกนไป สี่ประตูต่อสองนะครับ ฟิออเรนติน่านะครับเอาชนะเดอะนิวเซนสองประตูต่อศูนย์นะครับ แอล เอ เอส เค ลินนะครับเสมอกับเยอร์กาเด้น สองสอง เมื่อคืนเนี่ย ทีมจากสวีเดนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีทั้งสองถ้วยเลยสองรายการเลยนะ ไม่ว่าจะเย่าจะเยือนเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำน้ำตาตกนะครับก็ เล่นในบ้านเนี่ยแพ้เลยครับแพ้ต่อจากเกียโรเนียไปหนึ่งประตูต่อสอง ลูกาโน่ครับไล่ถล่ม เอช เจ เค เฮลซิงกิ สามศูนย์ นะครับ โบเล็กบัญจาก็สามารถยันเสมอพานาติไนกอสไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับชามล็อกโลเวอร์ก็ยันเสมออาโปเอลนิโคเซียไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ม้านอกสายตาอย่างปาฟอสนะครับ บุกไปถล่ม ซี เอส เปโตคุปไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟินแลนด์ดิวิชั่นสองครับเมื่อคืนนี้นะครับฟินแลนด์ยักโคเน่นเนี่ย เอ่อ ที พี เอส ก็เอาชนะยาโลรองจากฝูงไป สามศูนย์ นะผมบอกแล้วมีสองคู่นะครับใจเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคู่ครับทั้งสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์ให้บอลรองอ่ะแต่ว่า ไอ้ฟินแลนด์ดิวิชั่นสองเนี่ยมันจำกัดวงเล่นนะครับวงลงทุนเพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่โต๊ะพับเนี่ย เขาไม่ได้ไงผมก็เลยต้องข้ามออกไปไปเอา <laughs> ไปเอาไอ้สวีเดนออสเวคานตัวเดียวนะครับอืม นะ สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับเป็นคืนวันศุกร์เนาะสุดสัปดาห์ก็ ลีกใหญ่ๆกลับมาอีกแล้วนะครับแต่ก็จะมาอย่างกระจุ๋มกระจิ๋มอย่างละคู่สองคู่นะครับแต่รวมๆแล้วมันก็เยอะนะครับมันก็เยอะ เราไปเริ่มกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคืนนี้มีคู่เดียวนะครับ เตะตีหนึ่งครึ่ง เอาส์บวกเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกัดแบกราคาเสมอ แหมคู่นี้นี่ ได้ใจอีกแล้วครับคู่นี้ เกาโชซิเลอาอิตาลีนะครับ ห้าทุ่มครึ่งนะครับจ่าฝูงอย่างนาโปลีครับเล่นในบ้านเนี่ย เป็นต่อโคโม่หนึ่งลูกเอาอีกแล้วครับราคาแบบนี้จำได้ไหมนะครับ ไอโคโม่มาเป็นรองหนึ่งลูกเนี่ยเอาอีกแล้วนะ เออราคาแบบ นาโปลีต่อน้อยอีกแล้วนะครับดูว่าวันนี้คู่นี้ นาโปลีจะเอาชนะได้ไหมนะครับอืม ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเวโรนาเล่นในบ้านเป็นต่อรองบ๊วยเวเนเซียปอปานะครับ ลาลิก้าสเปนนะครับมีคู่เดียวตีสอง เลกาเนสเล่นในบ้านเป็นต่อบาเลนเซียนะครับราคาเสมอ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า โอลิมปิกมักเซเล่นในบ้านเป็นต่ออองเช่สองลูกครับโอ้โหต่ออะไรมหัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับ ทั้งๆที่ตัวเองก็เพิ่งลงเตะ บอลทั่วยุโรปมาใช่ไหมมักเซเนี่ยอืม เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษตีสองนะครับ <coughs> จ่าฝูงซันเดอร์แลนด์นะครับ วันนี้เล่นในบ้านแท้ๆนะครับแต่เป็นรองเป็นรองนะ เป็นรองผู้มาเยือนอย่างลีดส์ยูไนเต็ดครับปอปาเออนี่คือราคาแปลกอีกตัวหนึ่งนะ ราคามาแบบเนี้ย อืมเปิดมาเป็นกระแสให้อยู่ซันเดอร์แลนด์ชัดๆเลย <laughs> เห็นไหม เออ ฮอลแลนด์เอเรดิวิซีนะครับตีหนึ่งนะ วิลเลมทเวนะครับอืม บุกไปต่ออัลมาเลซิตี้ราคาเสมอ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับตีสองสิบห้าฟามาริเคาบุกไปต่อลีโอฮาฟราคาเสมอนะครับ เดนมาร์กซูเปอร์ลีกหกทุ่มนะครับเวจเจนเล่นในบ้านเป็นต่อเอาบอกราคาเสมอโอ้โห เวจเจนมันจะบ๊วยไหมมันรู้สึกมันจะเป็นทีมบ๊วยนะ อืมวันนี้ยังเป็นต่อนะอยู่เอาบอกได้เต็มอ่ะ อืม ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับมีคู่หนึ่งตีหนึ่งสี่สิบห้าเนาะ เกาเวยูไนเต็ดเล่นในบ้านเป็นต่อดันดักหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ ไอร์แลนด์ เอฟ เอ ไอ คัพฟุตบอลถ้วยเนาะรอบรองชนะเลิศนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า เดอรี่ซิตี้ก็บุกไปต่อโบฮีเมียนปอปานะครับ ฟินแลนด์ไวคาลิก้าสี่ทุ่มนะครับ อินเวสจะบุกไปต่อ วี พี เอส วาซ่าครึ่งควบลูกนะครับ เบลเยียมโปรลีกมีคู่เดียวนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้า เวสเตโลเล่นในบ้านเป็นต่อเบียร์ช็อตลูกควบลูกครึ่งนะครับ โรมาเนียซูเปอร์ลีกสี่ทุ่มเนี่ย ยู ที เอ อารัดครับเล่นในบ้านเป็นต่อปิโตลุนปูเอสติราคาเสมอนะครับแล้วก็ตีหนึ่งนะครับฟารุนคอนสแตนตานะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดินาโมบูคาเรสต์ครึ่งลูกนะครับ โครเอเชียดิวิชั่นหนึ่ง มีคู่เดียวครับห้าทุ่มนะครับโอซีเอ็กนะครับบุกไปต่ออิสตรานะครับปอปานะครับ แล้วก็มีโปแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งเนาะ ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่ม คาโตวิเซ่นะครับบุกไปต่อพุชชานะครับราคาเสมอ แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับวิเชสลอดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโคโรนาเนี่ย ปอปานะครับ ลีกาสองเยอรมันห้าทุ่มครึ่งพร้อมกันสองคู่นะครับ คาสลูเล่นในบ้านเป็นต่อดามสตัดหนึ่งลูก แล้วก็พาเดอร์บอลนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ จอห์นเลเกนเบิร์กเนี่ยลูกควบลูกครึ่งโอ้โหราคานี่ ค่อนข้างแปลกนะเพราะว่าไอทีมเยือนทั้งดามสตัดแล้วก็จอห์นเลเกนเบิร์กมันค่อนข้างอยู่เป็นโซนท้ายตารางนะครับ แต่วันนี้ราคาแบบ อืมน้อยอะ่ะผมมองว่ามันต่อน้อยนะอืม เกาโชซิลิบีอิตาลีมีคู่หนึ่งครับตีหนึ่งครึ่ง ซามโดเรียเล่นในบ้านเป็นต่อยูเวสตาเบียครึ่งลูกนะครับ แล้วก็เซกุนดาสเปนสองนะครับตีหนึ่งครึ่ง โอ้โหคาดิชนะครับบุกไปต่ออูเอสการาคาเสมอเฮ้ย คาดิชอันดับสิบห้าบุกไปต่อทีมอันดับห้านะครับ อยู่เจ้าบ้านอันดับห้านี่ได้เต็มนะ โอ้โหวันนี้ล่อซื้อเต็มไปหมดเลยนะครับ ลีกเดอฝรั่งเศสสองนะครับเตะพร้อมกันเนี่ยตีหนึ่งหกคู่นะครับ ปารีส เอฟ ซี เล่นในบ้านเป็นต่อลาวาวครึ่งควบลูกนะครับ โรเดสอเวรอนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเกอร์นอปปอปานี่บอลล่อซื้ออีกแล้วครับเกอร์นอปเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะไอโรเดสเนี่ยแทบจะบ๊วยแล้วนะครับบ๊วยแล้วแหละนะ ดันเคอร์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อทรัวครึ่งลูก อาร์ซี่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเลสตาปอปานะครับ ปัว เอฟ ซี นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อบาสเตียปอปา อาชักซิโอนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมาติเกสครึ่งลูกนะครับ ไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับจ่าฝูงอย่างคอกซิตี้เล่นในบ้านเป็นต่อทริตี้ยูไนเต็ดลูกควบลูกครึ่งนะครับ ปิดท้ายที่ฮอลแลนด์ลีกทูลีกสองนะครับ เตะตีหนึ่งนะครับ สิบคู่พร้อมกันนะครับ เอ็กเซลซิเออร์นะครับทีมจ่าฝูงจะบุกไปต่อโรด้าเจซีปอปานะครับ เดอะกราฟชับบุกไปต่อรองจ่าฝูงอย่างเดนบอสเนี่ยราคาเสมอ เฮลมอนสปอร์ตเล่นในบ้านเป็นต่ออาแจกเยาวชนครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ เอ แซด อักมาสองครับเล่นในบ้านเป็นต่อ เอฟ ซี ไอโอเฟนปอปานะครับ เทลสตาร์นะครับบุกไปต่ออูเทรคครึ่งลูกดอเดตนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ พี เอส วี เยาวชนครึ่งลูก เอมเมนเล่นในบ้านเป็นต่อมาสทิดครึ่งควบลูกนะครับ วิเทสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโวเลนดัมปอปา เดนฮาร์กนะครับบุกไปต่อ เอฟ ซี ออสครึ่งควบลูก แล้วก็ปิดท้ายด้วย วี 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 เวนโลนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อคัมบูราคาเสมอนะครับ นี่ก็คืออัปเดตราคาล่าสุดนะครับรวมถึงสรุปผลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับอย่างไงก็เข้ามารับชมรับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนด้านปัจจัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ผมเขียนให้ ไลน์ นะครับ ทีเด็ดน้ำมู ที ดี อี ดี นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ยังไงก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในบทวิเคราะห์นะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ